จูปิเตอร์และลิงไม่มีหางกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สมัยโลกที่ยังมีสัตว์พูดได้ และทวยเทพยังเดินอยู่ท่ามกลางหมู่สัตว์ จูปิเตอร์เทพแห่งสายฟ้า ท้องฟ้าได้ประกาศว่าจะมอบพรพิเศษให้กับสัตว์ตนหนึ่ง ซึ่งมีลูกน้อยงดงามและฉลาดที่สุด เหล่าสัตว์ต่างพาลูกน้อยของตนเดินทางมาเข้าเฝ้าจูปิเตอร์ ทั้งสิงโต ลูกเสือ ลูกนกยูง แม้กระทั่งเจ้ากระต่ายหูขาว พวกมันทุกตัวต่างภาคภูมิใจในลูกของมันกันทั่วหน้า ท่ามกลางฝูงสัตว์มีลิงอยู่ตนหนึ่งชื่อมูกะ เข็นลูกน้อยตัวเตี้ย ขนยุ่ยและที่สำคัญคือไม่มีหาง ลูกลิงดูเงอะแงะ วิ่งชนต้นไม้ไปมาจนสัตว์ตัวอื่นหัวเราะเยาะ ดูสิ ลูกลิงไม่มีหาง ถ้าจะเรียกว่าน่าเกลียดอันดับหนึ่งแล้วก็คงไม่พลาดแน่ แต่แม่ลิงกลับยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่าสำหรับ